อืม
ไว้เดี๋ยวกูเดี๋ยวกู
โอเคโคปาล์ม
อะไรอ่ะเนี่ยกำลัง
ซื้อเดี๋ยวกูซื้อ
ระวัง
ก่อสร้างกูเจออะไรอีกแล้วเนี่ย
นี่มา เดี๋ยวกูซื้อกล้องติดคอมมาเดี๋ยวกูจะ
Oh
มึงฆ่ากูพร้อมกันเลย
แบบมีคอม
my
ก็ได้เลย
What the heck
คนที่เป็นกูก็ ไม่มีเหี้ยอะไรเสียแล้ว
สองรอบเลยนะ นี่กูกำลังก่อสร้างกูเจออะไรอีกเนี่ย
เปา เปา
โอ้
เอ้ยไอ้เชี่ยอร่อย
<laughs> ไม่มีเหี้ยอะไรเสียแล้วแบบ
พี่เปา
โอ
กูมีแค่เนี้ย
้
กล้องพี่เปาเท่าไหร่
สามร้อยกว่าบาท
โอเคได้
อืม เอาจริงดิ
สามร้อยกว่าบาท
ปามันมีอาร์
กูมี
พี
เฮ้ย
ตังค์สี่ร้อยสิบบาทเพราะว่า
จีที่มึงต้องการนะปาล์ม
กูดวงดีขนาดนี้
ตังค์ใช้
เบคอน
เลยเหรอ
หมดแล้ว
เฮ้ย บ้าน่ะทำเป็นเล่นไป
กูจ่ายไปสองพันนะปู่กูช่วยมา
เฮ้ย กูกำ
รู้ไหมว่ากูมีปืน
เดี๋ยวดิ นี่ฉันกำลังขยายตรงนี้อยู่นะเว้ย
มีปืนมีปืน
ทำ ทำไมมีตรงนี้อีกเหรอ เดี๋ยวดิ นี่แคลไซต์ใช่ไหม
นี่เดือนเกิด
เฮ้ย
นี่เดือนเกิดกูเลยไม่มีตังค์
เขาเรียกว่าปืนที่จะเอ้ย
ไอ้เหี้ย
เนี่ยกูดื้อเดี๋ยวกูโชว์
ปืนล่องหนเหรอ
มึงทำเป็นเล่นไป
กูยิงกระสุนได้ล่องหนไปแล้วถือว่าดีนะ
บ้าน่ะ เดี๋ยวเขาไว้ขุดลาปิกันเผื่อได้ใช้ในอนาคต
ไอ้ไอ้ธนูเหี้ยเนี่ยมันชาร์จได้ไหมคนอังกฤษ คนอังกฤษเขาเป็นเหี้ยอะไรวะ
เฮ้ยตั้งแต่ diamond เมื่อกี้แล้วนะ What the heck อะไรอะเนี่ย โอ้ ทั้ง diamond ทั้งเหล็ก
ดื่ม
ของที่กูขาดแคลนทั้งนั้นเลยอะ โอ้ my ขอบคุณเกม นี่ใส่ก่อน
เรียกสละ
ไม่สน
โอ้ ขอบคุณมากครับอืม
กูมีไอ้รหัสจากรอกูจะเสียใจไหม
แตกหนึ่ง
โอ้ มัน
เริ่มได้เดี๋ยวก็กลับมาเล่นได้ไหม้
โอ my
นอกปาล์ม
เมื่อเมื่อกี้กำลังทำกำลังขุดต่อเลยเว้ย แล้วคือตอนนั้นแหละ ผมจะขุดขุดขยายเว้ย ผมกำลังอยู่ขุดขยายเว้ย อยู่ดีๆก็ขุดขุดขุดอยู่เนี่ย จะกำลังจะขุดตรงนี้ต่อ เจอนี่เฉย Hell man
เมื่อ เมื่อกับกูตอนนี้มีแค่อาวุธโคเดนไปก็พอใจเลย
โอ้ยนี่น่ากลัว ขุดแป๊บกันตัวเองตก เฮ้ย
มาละ
บ้าน่ะ เฮ้ย ตั้งแต่ diamond เมื่อกี้น่ะไอหลุม diamond กบไปแล้วเนี่ย เห็นไหมรอยเขาเบิ้ง บ้าน่ะ
เหมือนไส้
แล้วตรงนี้อ่ะ เดี๋ยว
แล้วมึงให้กูตาย
ขยายต่อไป โอ้ my god
Among Us
โอ้
ปาล์มหลังมึงอะ
โอ้ my
ตาย
ไม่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 อยากยุ่ง ไม่อยากยุ่งไอ้เหี้ยนี่อันตราย
เฮียปาล์ม Among Us
เหี้ยนี่แม่ง อันตราย ไม่ตัวเหี้ยนี่ไม่อยากยุ่ง มันอันตราย
เลี้ยงกูหมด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 
อันตรายกับซอมบี้โตยมึงอะ
อ่าแพ้
อือโอเค
เฮียโคตรเฮียอะไรเฮีย
โอ้เกือบตาย my god
เนี่ยมึงไปซีพีเจ็ดแบบกูแสดงให้ดู
อะไรวะ อะไรกันตั้งหนาวะเนี่ย แถวนี้เนี่ย ดวงมันจะโบบาไปปะ
ฮะ
ไอ้ยี่กูเพิ่งเห่อ diamond แล้วกูเพิ่งตั้งสติเออทำงานต่อแล้วสักแป๊บหนึ่ง
ให้ร้อยล้านหรือให้แสนล้านให้แบบว่า
เอากูเกลเหรอสะพายกูเกลเหรอ
ใจ
อยากตายเปล่า
What the hell What the hell
กูอยู่ช่องไกล
ตรงนู้นก็มีอีก โอ้ Oh my
เนี่ยน่าน่ารักมากเลยเพื่อนน่า น่ารักมากเลยเพื่อน
Oh my เออมีของพกติดตัวไหมเออโอเคมีประตูพกมาอยู่
ไม่ไม่ไม่ใช่แมวกูนะ ไม่ใช่แมวนะ มันเป็นคนนะ
ตายซะ
Holy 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 cat dude
ก็ไม่รู้เหมือนกันเลย นะ
อันนี้มันอาจจะอาจจะไม่ได้ล็อกเป้า
กอไก่อะกอไก่
What the heck
มีแต่เป้าผี
เออคนที่จอจอจานอะจอจานอะ
Oh my goodness Oh my
อีระวังไง
god
อีระวังไงเพื่อนคนเนี้ย
Oh my god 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 Oh god Oh god Oh god
คนเนี้ย บอกพี่คนนี้
Oh my god
อ๋อไม่มีวันหมดเพื่อน
อะไรกันวะเนี่ย
ประเมินประเมินเป็นประเมินเป็นคะแนนไม่ได้
ขุดอยู่ดีๆก็ได้แหล่งทรัพยากรแล้วคือใต้แร่ที่ต้องการคือ
ฮะ
redstone
ประเมินเป็นคะแนนไม่ได้กูบอก
เขายิงเหี้ยเราอะ
พูดถึงก็อยากเล่นพูดถึงก็อยากเล่นเอ็มร้อยห้าสิบ
redstone copper คือ
มา
นี่กูเจอเหมืองดีๆเลยเนี่ย
ใช่
น่ารัก
เฮ้แค่เอาจริงดิ
แค่มีกล่องอันนึงเปิดไปแล้วแต่ว่าแม่ง
ใช่เพชรจ้า
เอ้ย
ถูก
เพื่อน
ไม่ใช่ผิดช่องแค่เอาจริงดิบ้าน่ะบ้าน่ะกูเจอเหมืองเออ
ขโมยไปแล้ว เร็ว เร็วข้ามวิสายกูบอกว่า
อืมอะไรที่ไม่จำเป็นทิ้งก่อนโอเคโอเคอะไรไม่จำเป็นอะไรไม่จำเป็นเนาะ
ปาหัวร้อนแล้วเว้ย มึงทำให้พระเจ้าโกรธแค้นเลย
เดี๋ยวจำเป็นว่าเราต้องมาใช้ก่อสร้างบนนี่อ่าทิ้งนี่ไป redstone มา
เฮ้ยปาล์ม
copper ทิ้งได้ไหมอ่าเอาไซส์นี่อาจจะเอาใช้ว่ะ copper ไป
มาตายว่ากู
โอ้อะไรวะเนี่ยมันจะโบ๊ะบ้าอะไรขนาดนั้นเชียวไม่บ้าทำเป็นเล่นไป
หัวแตก
ปาล์ม
เจอ diamond เสร็จกู
ไอ้เหี้ยมันไม่รู้หรอกเว้ย
ขอร้อง
เจอเหมืองแถม
ว่ามันวิ่งเข้า
กำลังใจกูยิงแบบ
เหรอ
มันวิ่งเข้ามาแต่มันไม่รู้ว่าตัวมันอะจะตายเพราะกู
เม็ดเดียวหัวเม็ดเดียวหัวตลอด
เฮ้ยไอไอไอสัก
ว้ายนี่เป็นผู้เอากำลังทอง
ไอ ไอไอกูไม่รู้จะสรรหาเขาเลยมาพูดอะนี่ใช่แคลไซต์ปะ
ทองเช่ต้องการกำลังทอง
รู้สึกจะเป็นแคลไซต์นะเนี่ย
กูเล่นเหี้ยอะไรไม่รู้
ไปหวันวัด
ไม่ใช่มึง
ใจ
ไหนใช่ไหม
เนี่ยกูอยากรู้ว่ามันจะตอบมายังไงให้
กูไม่ได้ใช้ อาร์พีจีอะก็เลยตาย
นี่คือแคลไซต์หรือไม่
มันแบบเสียงตัวกูจริงๆอ่ะ
อ้อมคือทัฟโอ้นึกว่าแคลไซต์
คือ
มันคล้ายๆแคลไซต์อ่ะ
คือทุกคนเขานึกว่ากูเป็นเด็กกระโปรงไปแล้วไอ้เหี้ยคนไม่รู้จักกับกูเนี่ย
หรือสะพายนี่แม่งทากูงงมากเลยอ่ะ
มึงเชื่อเปล่าว่ามันระเบิดอย่างเงี้ย
เฮ้ยมันมันเป็นเหมืองดีๆเลยเนี่ยอาจจะมี diamond อีกว่ะ
เหมือนเดิมเลย
เฮ้ยทำเป็นเล่นน่ะทำเป็นเล่นไป
มึงไม่ต้องห่วงกูมี
ครับ
อ้าว
ครับ
อะไรวะ
เฮ้ยทำเป็นเล่นไป
น่าจะแรงนะ
ทำไปเล่นไฟกูเจอเหมืองให้ขนาดย่อมเลยเนี่ย เฮ้ย ดวงกูจะขนาดนั้นเลยเหรอ บ้าน่ะ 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 บ้าน่ะบ้าน่ะ
ก็ประเมินไม่ได้อีกอะ
สงสัยอันนี้ได้แบ่งเป็นอีก part แน่เลยอ่ะ
ก็ประเมินไม่ได้อีกอะ
บ้านะ
ก็ประเมินไม่ได้อีกอะ
มันไม่ใช่ความจริงใช่ไหม ปีเตอร์
ก็ประเมินไม่ได้
ผมตาย
นายไม่ใช่ปีเตอร์
อะ ไม่อะไม่มีไม่มีความ
นายไม่ใช่ปีเตอร์
ไอ้สัส
นายคือตัวอะไร นายคือเอเลียน
มาเว้ยคลิปใหม่กูหน่อยเฮียจาก
เสียง ก็ก็ไม่รู้จะประมาณยังไงอะเพื่อนแบบมันเยอะ
จากประมาณแค่สองคนตอนนี้แม่ง
What
เกินไป
กลายเป็นสองแล้ว
the hell
ไม่รู้จะบอกอะยังไงเพื่อน
คือแบบไอ้เฮีย นะ
What the hell คือโอเค
แค่ infinity เลย
สำหรับคนปกติมันจะรู้สึกว่าปกติมากเลยเว้ยท่านผู้ชม
ปาล์ม
คือเป็นผมเนี่ย มันเป็นอะไรที่ Amazing นะเว้ย เพราะเวลาผมขุดเหมืองเนี่ย ตั้งแต่ผมเล่นเซิร์ฟเวอร์ตัวเองมาเนี่ย
ไม่รู้เพื่อนไม่
ผมยังไม่เจอเหมืองที่มีแร่เยอะๆเว้ย
กูรู้แค่ว่ามันไม่สวยเฉย
กดเชี่ยอะไรหมุนว่าปาล์ม
ซึ่งมันเป็นอะไรที่ย้อนแย้งสัตว์ ผมเลยตื่นเต้นไง
ไม่ใช่
คือแบบ คือแบบอยู่ดีๆก็แบบ
กูขอกลับไปดูก่อน
มีเหมืองก็อยากโผล่มาดื้อๆอ่ะ
กูกลับไปดูก่อน
บ้าน่ะ ทำเป็นเล่นไป
กูกลับไปดูก่อนว่าต้องใช้ปุ่มอะไรทำไม
ผมมีแร่ใต้นี้อีกโอเค แต่เราขออุดแล้วกัน
ตอนนี้กูหาวิธีหมุนอยู่
เฮ้ย ทำเป็นเล่นไป ลงอยู่ดีๆก็ได้เจอเหมืองซะงั้นน่ะ
หมุนยังไงว่าปาล์มไอ้เหี้ยลืมไปแล้วอ่ะ
ไอ้ไผ่นะ ถ้ามึงดูคลิปนี้นะ แบ่งกูบ้างนะทรัพยากรอะนะ มึงใช้แรงงานกูแล้วอะนะ นะแบ่งกูบ้างนะแบ่งแบ่งกูบ้างนะ
อะไรหมุนอะไร
มึงหาว่ากูยิงเหรอ
แบ่งแบ่งกัน นะช่วยช่วยกัน โอ้มันก็ต่ำ
มึงหาว่ากู
กูหมุนด่า
ไปว่ะ
ยิงเหรอ
ไม่ได้
เราต้องใช้เป็นบล็อก slab ในการต่อ ซึ่งเรามี slab อยู่แล้วโอเค
ปาล์มกูว่ามันเป็นบั๊กไปแล้วอ่ะ
อืม เฮ้ยไผ่มึงต้องแบ่งกูไว้เพื่อน มึงไม่แบ่งมึงไม่ได้แล้ว จังหวะเนี้ยต้องแบ่งกูแล้ว
อะไรวะเอาอยู่ไหนวะ
เฮ้ยต้องให้ social credit กูบ้างแล้ว
ไอ้
จังหวะเนี้ย มันเป็นไปไม่ได้ที่มึงจะไม่แบ่งเลย แล้วแบ่งโคตรใจร้ายใจดำมาไผ่มึงจำไว้เลยนะ
เร็วเร็วเร็วเขายัง เขายังไม่ถามเลยวะ
ปาล์มกาวกูจะกลับมาอีกแล้ว
ใครเป็นผู้บุกเบิกถ้ำนี้นะ มึงแบ่งทรัพยากรให้กูด้วยนะไผ่นะ
นี่ไง ไอ้
มันแบ่งกูแบะกูดราม่าเนาะ เจอเนาะไผ่เนาะ ถ้ามึงดูคลิปกูอยู่เนาะ แบ่งกูบ้างเนาะทรัพยากรอะ
อะไร
รอรอเข้ามาก่อน
แบ่งกูบ้างเนาะ
บีบแต่กูเปล่า
รอรอเข้ามาก่อนแล้วค่อยถาม
กูดราม่าเนาะ กูดราม่าเนาะ กูเป็นคนเจอเนาะ
รอเข้ามาก่อนแล้วค่อยถาม
หมุนดาบไม่ได้อ่ะ
กูดราม่าแน่เนาะ ถ้าไม่แบ่งกูอ่ะ ไม่แบ่งกูกูดราม่าเนาะ What the hell แมวเหมียว Oh my goodness Oh my cap
ไม่มีออกหรอวะทำไมกูตอนนั้นกู ยิงไม่ออกวะ
Holy cap กัปตันอเมริกา What the hell อยู่ดีๆก็เจอถ้ำดื้อๆ
โอ้
เออ เอาเข้าไปกูรู้ Hell what the heck
จำแม่นๆเลยแหละสอนรอบเดียว
What the แมวเมียว
แรกที่แข่งประเภทตอนแค่สอนแค่รอบเดียวกูอะ
What the heck
สบายเลยเล่นกู
What the
โ
แล้วมันเป็น
ดูดู
จุดเกิด diamond ด้วยเนี่ยไอ้ตรงลาวาแถวเนี้ย
ดู ดู
โอ้โห
ดู
กูว่ากูได้ผิด part อะ
ใจไง
โอเคกูว่าต้องแบ่งอีก part หนึ่งคลิปมันจะยาวเกินไป ใช่ แล้วก็ ซี พี ยู กูจะ render ไม่ไหวด้วย โอเค เมื่อกี้ กำลังจะพูดเลยว่าเมื่อกี้มันตัดจบแบบละครไทยเมื่อกี้โปรแกรมไม่หยุดเองโอเค
ไอ้เหี้ยรู้เจอโล
อืมท่านผู้ชมก็อันนี้ถือว่าเป็น
ใจมากด้วย
part ที่
หรอ กลางคืน
เท่าไหร่วะเออต่อจาก
แล้วก็เช้า
part เมื่อกี้ จะเห็นว่า part ที่เป็นโง่มาคือก็
กูขอเอ็กกูขอเอ็กกูกูเอากูเอา
อันเกิดจากการที่ว่าผมขุดขุดกำลังขุดเนี่ยก่อสร้างแถวเนี้ยเนี่ยเนี่ยบริเวณแถวแถวเนี้ย
อาหารกู เฮ้ยกู โจโจ้ ไม่ตายวะ
เนี่ย
ไม่
แล้วอยู่ดีๆเว้ย ผมก็ไปเจอ เจอถ้ำเฉยเลย แล้วทรัพยากรอย่างเยอะ ไอ้เหี้ย ทำไมตอนกูไปขุดแถวบ้านกูไม่เห็นเจออย่างงี้มั้งวะทั้งที่บ้านกูโค้งภูเขาไม่เจออย่างงี้
อย่านะปาล์ม นายก็เหี้ย
เหี้ย What the heck What the แมวเหมียว What the โดเรมอนโอ้สารพัดดิ
เพื่อ
โอเคนะท่านผู้ชม
มันจะวนเหมือนมึงอะ
คลิปนี้มันก็ไม่มีอะไรหรอกมันเป็นความตกใจของผมเองอะ
เดี๋ยวนะ
ไปเถอะกูโดนบังคับ
ใครชอบก็กดไลค์กันใครชอบมากๆก็กดติดตามฮะโอเค
อ๋อเอาวันนั้นจะวันวันเดียวสองต่อ
goodbye ฮะ
เนี่ยมึงช่วยนึกหน่อยดิจะทำยังไงให้ไหมมึง
กินหนึ่งทีเลย
เออ
บาย